สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับ ก็เป็นรอบเย็นอีกหนึ่งชุดเนี่ยบอกเลยว่าพระชุดนี้นะครับนั้นเดิมๆเลยพี่สมเด็จสวยมากนะครับอย่าพลาดด้วยเด็ดขาดเลยพี่สำหรับสมเด็จวันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นพี่นะ200 300พร้อมส่งทุกรายการไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเก็บเงินปลายทางเดียวพี่เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบาๆแบบเร้าใจเป็นแบบไหนนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มแล้วกันพี่นะครับวันนี้ก็อย่าพลาดด้วยเด็ดขาดนะครับไป รายการแรกนะครับรายการแรกเอาหล่อโบราณเลยนะครับนะเป็นหล่อโบราณของท้าวเวสสุวรรณพี่ หล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ นะครับนี่ผิวพรรณเดิมนะเนี่ยรอยตะเข็บเนี่ย นะครับรอยตะเข็บดูข้าวคือทองเหลืองเก่าพี่นะทองเหลืองจะออกหม่นๆหน่อยทองเหลืองจะออกหม่นๆหน่อยองค์นี้เอา300นะครับพี่ดูหน้าดูตานะครับไม่มีเบลอนะไม่มีเบลอไม่มีบวม นะครับอันนี้ถูกต้องตามพิมพ์นะครับองค์นี้เอา300บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณ องค์นี้พี่หลังยันโต๊ะกลางป่ะแบบเนี้ยผมไม่มั่นใจนะพี่นะว่าเป็นที่ไหนปกโพดูเนื้อดิ เนื้อหนึบเลยอะ ครับเนื้อหนึบเลยพี่เนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะ แต่ไม่อยากให้พลาดเลยพี่เพราะว่าพามได้เดิมไง องค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพครับพี่ด้านหลังเป็นยันตรงเนี้ย คล้ายๆแบบว่ายันโต๊ะกลางหลวงปู่บุญอะไรอย่างเงี้ยป่ะประมาณนี้ป่ะพี่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมล่ะเอาไป200นะครับ200บาทนี่ไม่ต้องเขียนหมายเลขหรอกมีองค์เดียวนะครับหลังยันมีองค์เดียวพี่นะครับองค์เดียว200บาทแล้วก็เอาองค์นี้อยู่ในเขาได้อยู่ในถุงเก่านะครับได้อยู่ในถุงเก่าขออนุญาตตัดออก นะครับขออนุญาตตัดออกครับพี่สำหรับอันนี้จะเป็น จอบพ่อไปนะครับจอบเก่านะครับอันนี้จอบพ่อไปพี่ จอบเก่าจอบเดิมจอบธรรมชาติ นะครับจอบเก่าจอบเดิมจอบธรรมชาติพี่จอบหลวงพ่อไป จอบพ่อไปเอาสัก300บาทพี่นะครับจอบหลวงพ่อไป2478นะครับ2478เอาไป300บาท เนี่ยผิวพรรณธรรมชาติเห็นไหม2478 300บาทนะครับ300 300แล้วก็อันนี้เขาเลี่ยมไว้พี่นะครับแต่ด้านในเป็นใส่กรอบไว้อยู่แล้วนะ ไม่มั่นใจว่าเป็นพระอะไรพี่เอาไป200นี่ครับอันนี้มันไม่มั่นใจจริงๆนะพี่นะครับ เอาไป200บาท ถือว่าแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะครับนะถือว่าเราแบ่งปันพี่ๆสมาชิกกับพี่เนี่ยเป็นพระอะไรเป็นยอดขุนพลหรือเป็นพระยืนนะเนี่ยเป็นพระเหมือนจะเป็นทรงยืนนะ เนื้อผงพุทธคุณนะพี่200บาทนะครับเขาเลี่ยมปิดไว้เนี่ยเอา200เนี่ยบอกผมแล้วกันพี่องค์ไหน200นะแนวนะแบ่งปันกันวันนี้ แล้วก็องค์ต่อไปนะเป็นพระกิ่ง นะครับเป็นพระกิ่งองค์นี้ชื่อว่ากิ่งหลวงพ่อคูณนะน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะนะครับพระกิ่งรุ่นทิ้งทวนพี่นะครับรุ่นทิ้งทวนหล่อโบราณสวยๆเดิมๆพี่ผิวพรรณธรรมชาตินะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ผิวพรรณธรรมชาติ300บาทนะครับพระกิ่งหลวงพ่อคูณเนี่ยพี่ เดี๋ยวไม่ได้ดูคำว่าคูณเนี่ย อันนี้กิ่งเดิมๆนะอยู่ในเลี่ยมเนี่ยราคา300ผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่เร้าใจมากนะครับเป็นราคาที่เร้าใจมากเลยพี่300บาทนะครับพระกิ่งหลวงพ่อคูณแบ่งปันพี่ฟังที่กิ่งมั้ยหูลั่นๆเลยเนี่ย นะครับ300 สมเด็จเส้นได้หมายเลขหนึ่งเลยนะครับนะจัดให้เลยเนี่ยดูเส้นได้เนี่ยเส้นได้ไม่ใช่ธรรมดานะเส้นได้บางขุนพรหมพี่คาบทองยังประปรายเลยเนี่ยเห็นคาบทองไหม เนี่ยครับพี่เห็นคาบทองไหมเนี่ย คาบทองยังประปรายเลยพี่พระบ้านๆพระเดิมๆนะครับนะสำหรับองค์นี้ดูเนี่ยคาบบางขุนพรหมชัดๆยังไงก็บางขุนพรหมพี่ผุดออกมาจากในเนื้อแล้วมีคาบทองบางๆนะครับนะมีคาบทองบางๆครับพี่นะครับดูด้านหลังเนี่ย บางขุนพรหมครับพี่นะครับเส้นได้บางขุนพรหมโอ้โหมองแล้วบอกเลยว่าจี๊ดจริงองค์นี้เอา400 บาทหมายเลขหนึ่งนะครับอย่าพลาดนะพี่นะหมายเลขหนึ่ง400 บาทผมว่าเป็นราคาที่ ย่อมเยา นะครับเป็นราคาที่ย่อมเยาพี่400 บาทนะครับองค์นี้เป็นหมายเลขหนึ่งขออนุญาตหาซองใส่ก่อนนะครับขออนุญาตหาซองใส่แล้วเขียนราคาหมายเลขหนึ่ง400 บาทนะครับหมายเลขหนึ่ง400 บาทต่อเนื่องเลยพี่นะครับต่อเนื่องไปเลย ชุดนี้เลยนะอยู่ในถุงเนี่ยองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าวัดท้ายตลาดนะพี่พิมพ์สังกระจาย นะครับสังกระจายวัดท้ายตลาด เน้นดูง่ายนะครับนะเน้นเบาๆนะครับนะราคาก็เบาๆเลยดูเลย เนื้อนี่หนึกเลย300พี่นับสังกระจาย นะครับสังกระจายเอา300 300แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะวัดเกตก็พี่พิมพ์เข่าตุ่มนะครับเข่าตุ่มเลยเขาจะเป็นตุ่มๆก้อนๆเห็นไหมนะวัดเกตพิมพ์เข่าตุ่มเนื้อสวย นะพี่ดูเนื้อเดี๋ยวค่อยไล่ดูเนื้อเนี่ย เข่าตุ่มนะครับเข่าตุ่มเนื้อสวยมาก นะวัดเกตพิมพ์เข่าตุ่มหูอย่าพลาดเลยพี่องค์นี้นะ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับพลาดแล้วพลาดเลยพี่ เข่าตุ่มธรรมชาติ เอา300นะครับหมายเลข2นะครับเข่าตุ่มหมายเลข2 300 บาท แกะให้ดูเดิมๆนี่แหละนะครับแกะให้ดูเดิมๆนี่แหละพี่หมายเลข2 300นะครับตามด้วยองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้เขาจะเขียนไว้ด้านหลังเห็นไหม อรหังวัดทไอวทชในวัดอะไรพี่ นะครับวทชอ่ะ แล้วเนื้อสวยพี่นะครับดูผมได้มาเนี่ย เนื้อตึกเลยพี่นะเป็นช้างนะด้านล่างเนี่ย นี่ครับเป็นช้าง เขาเรียกว่าวัดอะไรนะเนี่ยวทชเนี่ย วัดอะไรพี่อรหังอะ เอา200นะครับเผื่อพี่รู้เอา200แบ่งให้ นะครับแบ่งให้แล้วก็พระลีลาในเลี่ยม นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระลีลาคล้ายๆลีลากำแพงขาวกำแพงเพชรอะนะครับคล้ายๆลีลากำแพงขาวแต่องค์นี้เป็นพระเนื้อดินซึ่งไม่ใช่ดินแบบว่ากดใหม่นะครับนะเอาดินเก่าๆนะครับเอาดินเก่าๆมาคุยกันพี่ดูเนื้อดิน นี่เก่าเก่าแบบ 100% นะครับนะเก่าแบบ 100% พี่ดูเนื้อ300เจาะรูระบายอากาศด้วยเนี่ย300 บาทเดี๋ยวพระชาวบ้านเนี่ยพี่เนี่ยดูดิ300นะครับแบ่งปันให้แบ่งปันให้แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นเนื้อผงคุกรักพี่นะครับออกโซนกะลาแล้วหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพี่นะครับพ่อแก้ววัดเครือวันดูผิวพรรณก่อนเลยนะครับนะแห้งๆนะครับยังไงก็ต้องแห้งก่อน แห้งแก่งเก่านะครับแห้งแกร่งเก่า หลังนี่ย่นเลยไหมนะร่องรอยการเซ็ตตัว หลังนี่ย่นเลยพี่หลังแบบ300 บาท300 บาทแล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะครับดูสมเด็จมึงดิ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมพี่นะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมพี่ดูคาบเห็นไหมคาบฟองเต้าหู้คาบน้ำมันตังอิ๋วนะครับคาบฟองเต้าหู้และคาบน้ำมันตังอิ๋ว สวยจริง เห็นไหมสวยจริงนี่คราบฟองเต้าหู้และคราบน้ำมันตังอิ๋ว เนื้อแบบว่าเขาได้เนื้อแกร่ง นะที่เขาเรียกว่าเนื้อแกร่ง เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เนื้อแกร่งจริงนะครับนะดูดิคราบฟองเต้าหู้ขึ้นมา เนี่ยครับคราบฟองเต้าหู้คราบเขาเรียกคราบกรุ ที่ออกส้มๆเห็นไหมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่แนวองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะเอา300นะครับเอาแบบพิมพ์ใหญ่เอาแบบไวๆอ่ะพิมพ์ใหญ่แบบไวๆเอา300มา นี่อยากแบ่งนะครับนะหมายเลข3 300 บาท บอกแล้ววันนี้พระสวยๆพี่นะอย่าพลาดนะเพิ่งได้มาเลยเนี่ยนะครับเพิ่งได้มาเลยแล้วดูเนี่ยดูเนื้อชินองนี้เนี่ยนะครับมเหศวนเนี่ย นะครับลองดูเนื้อได้นะครับเนื้อความเก่าความแห้งนะครับนะเนื้อความเก่าความแห้งนะครับเราดูเนื้อได้ เขาแห้งจริงเก่าจริงนะครับดูด้านหลังเนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่ามันเปื้อนคราบมาอย่างเงี้ยพี่เขาตั้งวางหงายไว้บนหิ้งอ่ะเนี่ยดูเนี่ยดูคราบเนี่ย นะผมไม่รู้ว่าคราบคืออะไรนะพี่นัทนะไปเกาะติดอยู่ เอาผมเอา300พี่แบ่งปันให้นะครับมเหศวนนี่เดิมแน่นอนนะครับนะเดิมคาหิ้งเลย300 บาท มเหศวน300แล้วก็มีพิมพ์อกคุดนะครับนะอกคุดบางขุนพรหมส่วนมากวันนี้บางขุนพรหมเยอะนะครับนะเลือกกันได้เลยพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับบางขุนพรหมวันนี้นะใครไวใครได้พี่บางวันก็ไม่ค่อยมีสมเด็จนะครับวันนี้ผมได้สมเด็จมาเยอะนะครับได้มาสมเด็จมาเยอะคัดสวยๆจัดให้เลยนะคัดสวยๆนี่จัดให้เลยพี่ สมเด็จวันนี้เยอะนะดูคราบนี่อันนี้บางขุนพรหมพี่อกคุดนะครับเอา300 300นี่ใครไวใครได้นะครับ300นี่ใครไวใครได้นะพี่นะหมายเลข4หมายเลข4เอา300 บาทนะครับนะหมายเลข4ขออนุญาตใส่ซองก่อน เขียนราคาเลยพี่นะครับหมายเลข4 300 บาทนะครับหมายเลข4 300เดี๋ยวต่อเนื่องให้นะครับนะองค์นี้ยอดขุนพลลพบุรี ยอดขุนพลเนื้อตะกั่วสนิมแดงโอ้โหความสวยไม่ต้องพูดถึงดูเนื้อ นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยวันนี้นะพี่นะนับคลังพระสนิมแดงเลยโอ้โหสวยๆทุกองค์เลย นะพี่ดูเนื้อดิเห็นไหม นะครับสวยๆทุกองค์นะครับวันนี้เป็นยอดขุนพลเนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนี่ดูด้านหลังเนี่ย นะครับดูด้านหลังเนี่ย อันนี้เป็นหลังคล้ายๆหลังลายผ้าแต่แดงนิดๆ นะครับแดงนิดๆเนื้อตะกั่วสนิมแดง หูแดงจ๋าๆเลยอะนะครับนะองค์นี้นะเอา400พี่นะครับขอราคานิดนึงขอราคานิดนึงพี่400 บาทขนมเปี๊ยะแนวนะขนมเปี๊ยะใช่ไหมดูเนื้อดิ อันนี้ซุ้มกอพี่แนวซุ้มกอกำแพงเพชรนะรอยกดด้านหลังบอกเลยว่ากดแล้วมีรอยเขาได้อะไรนะรอยปิ้นนะปิ้นก้นเนี่ยนะปิ้นตั้งออกมาด้วยนี่ธรรมชาติล้วนๆนะ300บาทเจ๊พี่แนวซุ้มกอขนมเปี๊ยะปะอย่างเงี้ยหรือจะเป็นพระอะไรนะพระปางเขาเรียกนะ พระปางงานวิชัยเหรอ เนี่ย สวยมากพี่เอาไป300นะครับไม่ใช่ขนมเปี๊ยะก็ปางมารวิชัยอะไรสักอย่างแหละนะเอา300 บาท300 บาทแล้วก็นี่เลยนะครับองค์นี้เป็น ใส่กรอบมาเดิมมากองค์นี้นะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนพี่เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อแซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน การหล่อคาบเบ้านะครับการหล่อคาบเบ้าสาแดงนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับที่ขาดไม่ได้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยคือร่องรอยการหล่อใช่ไหมที่เป็นเม็ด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 เป็นหลุมหลุมหลุมแบบเนี้ยนะครับนี่คือร่องรอยการหล่อนะครับแบบเป็นธรรมชาติหลังเรียบๆเลยเราก็เจอนะครับเรียบๆแบบแทงตะไบแต่ส่วนมากผมจะชอบหลังแบบเนี้ย มันมีความเป็นเอกลักษณ์และมีความคลาสสิกนะครับเอา300 บาทพร้อมแขวนพร้อมใช้300 บาทพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับ มีอีกไหมนะครับมีอีกไหมนี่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 ปู่ทวดนี่นะครับนะภูมิใจนำเสนอนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน นะครับหลวงปู่ทวดนี่ทองเดิมนะเห็นไหมทองแห้งแก๊กเลยเนี่ย เนื้อว่านพี่นะครับเนื้อว่านเนี่ยแบบเนี้ยหน้าเก็บหน้าแขวนหน้าใช้นะครับหน้าเก็บหน้าแขวนและหน้าใช้ครับพี่คาบว่านเดิม นะครับคาบว่านเดิม องค์นี้เอา300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพี่นับทองเดิมๆเนี่ยเอา300แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นสาลิกานะครับนะสาลิกาอยู่ในสีผึ้งมะถ้าดูไม่ผิดนะครับขออนุญาตแกะได้ไหมเนี่ยนะครับเป็นนกสาลิกาพี่อยู่ในสีผึ้งนะครับขอใส่ตลับไว้เงี้ย300พี่ นะครับ300 บาทสาลิกา นะครับสาลิกาองค์นี้นะ300 บาท สวยนะ สวยเดิมด้วย300 บาท แต่ขออนุญาตใส่กรอบก่อนนะพี่นะครับขออนุญาตใส่กรอบสักครู่เดียว ไปต่อเลยดีกว่านะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พี่นะปกโพเชียงแสนนะครับปกโพเชียงแสนเนื้อชินนะครับสำหรับปกโพเชียงแสนเนื้อชินองค์นี้นะ เอา300นะครับเอา300 บาทดูความเก่าความแห้งกูดินะครับพี่ดูความเก่าความแห้งกูดิ อันนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมนะไม่ได้ว่าเพิ่งเลี่ยมนะครับอันนี้คือเลี่ยมคู่ตัวมาแบบนี้เลยเขาเลี่ยมล็อกไว้หลังลายผ้า เขาเลี่ยมล็อกไว้และเป็นหลังลายผ้าพี่ สวยนะ สวยนะผมต้องบอกไว้ก่อนเลยพี่องค์นี้นะ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ซุ้มกองนี้ สำหรับซุ้มกองนี้พี่พิมพ์กลางไม่มีกระหนกนะครับพิมพ์กลางไม่มีกระหนก หลังกระดานแบบบางๆพี่300จะพี่จ๋านะครับพิมพ์กลางไม่มีกระหนกเอา300แล้วก็องค์นี้พี่ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพระอะไรอ่ะเป็นพระที่เขานั่งมีเท้าด้านหน้าแบบเนี้ยนะครับแล้วเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงพี่เคยเจอไหมด้านข้างจะเป็นฉัตรอ่ะ เนี่ยด้านข้างจะเป็นฉัตรอ่ะและซุ้มนี่เป็นซุ้มยอดขุนพลเลยนะครับซุ้มเหมือนซุ้มยอดขุนพลอ่ะ ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่แต่เราได้เดินมาเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงหลังลายผ้าเก่ามากอ่ะเนี่ยดูเนื้อเป็นชั้นเลยอ่ะ โอ้เนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นเลยพี่นะหลังลายผ้าเดิมมากเอา400พี่นะครับบางทีเราก็ไม่รู้อ่ะพี่นะครับนะพี่ท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพระกุนะครับแนะนำพี่องค์นี้นะแนะนำมาถูกทางเลยองค์นี้นะครับบอกเลยว่าลึกลับมากลึกลับซับซ้อนมากนะครับสำหรับองค์แบบนี้นะส่วนมากผมก็จะรู้พระล่วงพระหูยานนะครับนะพระท่ากระดานอะไรเงี้ยนะยอดขุนพลรู้แต่พระแบบเนี้ยนะครับนะลึกเกินไปเอา400นะครับแต่พระไม่ได้เดิมไงขอ400 บาทเบาๆนะครับเบาๆพระเปิดโลกครับพี่ นะเปิดโลกมือทิ้งดิ่งนะครับเปิดโลกมือทิ้งดิ่งพิมพ์ใหญ่นะครับน่าจะเป็นของกำแพงเพชรหรือเปล่าหรือของสุโขทัย แต่ร่องรอยในการกดพิมพ์นะครับเนื้อดินที่แห้งร่องรอยในการกดพิมพ์และเนื้อดินที่แห้ง 300นะครับพระธรรมชาติเนี่ยพี่ผมได้มาเดิมๆเลย300 บาท300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่แนวสำหรับองค์นี้จะเป็นวัดพลับพิมพ์ใหญ่แนววัดพลับพิมพ์ใหญ่ นะครับแหมเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่วัดพลับพิมพ์ใหญ่ สวยนะสวยแล้วเดิมๆเลย300เป็นไงเนื้อนี่แบบว่าหนึกเลย300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อแก้วนะครับนะออกวัดปากทะเลครับพี่ทองเดิมนะครับทองเดิมแล้วอยู่ในเลี่ยมนะอันนี้อยู่ในเลี่ยมพี่ดูดิเขาเลี่ยมไว้อย่างนี้เลย นะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยพี่นะครับหลวงพ่อแก้วนี่ดูเนื้อด้านโหตรงนี้เลยย่นหมดเลยไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นรอยย่นไหม นะครับเนื้อนี่เหี่ยวนี่ย่นหมดเลยไหมด้านหลังนี่แตกปรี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 เลย400แล้ว400พิมพ์ปั้นนะแบ่งปันกันไป400 บาทนะครับ400 บาทนะครับยังไม่จบกับพี่นะครับองค์นี้เลยนะครับองค์นี้เป็นวัดสมเด็จวัดระฆังปะว่าน่าจะใช่นะแต่การเซ็ตตัวเขาจะไม่ค่อยสวยพี่นะครับร่องรอยในการใช้งานก็คืออาจจะใช้งานมาจนช้ำไปบ้าง นะครับต้องใช้คำนี้พี่ใช้งานจนช้ำไปบ้าง ดูร่องรอยการใช้งานเขาดิเขาใช้งานจนช้ำไปบ้างพี่ แต่ด้านหลังบอกเลยว่ามวลสารเขาหนาแน่นนะครับมวลสารเขาหนาแน่น และมีความหนึกแกร่งเก่า นะครับหนึกนวลนะครับนะหนึกนวลตาหนึกนุ่มนะครับแหมสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับวัดระฆังองค์นี้ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ ไม่สวยแต่ดูง่ายเนี่ยไม่สวยเน้นมวลสารไว้ก่อนเอาไป300 บาทนะครับหมายเลข5นะหมายเลข5 300 บาทนะครับขออนุญาตหาถุงใส่ก่อนนะครับขออนุญาตหาถุงใส่ก่อนพี่ หมายเลข5นะพี่นะนะครับ300สวยนะพระสวยๆทั้งนั้นวันนี้นำมาให้พี่นะครับหมายเลข5 300ใครไวใครได้วันนี้นะครับอยู่ที่ความไวพวกพี่อ่ะแล้วก็พระนี้พี่นะครับอันนี้จะเป็นพระ เขาเรียกว่าพระเทวรูปป่ะ เนี่ยพี่ดูหน้าพระเดี๋ยวนะครับเทวรูปเชียงแสนเนาะ สวย สวยธรรมชาติพี่300แล้ว300เทวรูปเชียงแสน300แล้วก็ อันนี้เป็นพระลีลาเม็ดขนุนแนวเม็ดขนุนเก่า นะครับเม็ดขนุนเก่า โหแล้วเก่าจริงพี่นะครับเม็ดขนุนนะ เห็นไหมแร่ขึ้นมาเป็นระยิบระยับเลย เห็นไหมดูเม็ดขนุนเนี่ยดูเนื้อเนี่ย โอ้โหพี่เป็นไงเจอเม็ดขนุนเม็ดนี้เดิมๆเลยเนี่ย เห็นไหมด้านหลังเป็นรอยกดรอยนิ้วมือรอยยบรอยยับเนี่ย300 บาทนะครับเอา300พระกิ่งไม่ทราบที่พี่นี่เป็นกิ่งเก่า นะครับต้องขออนุญาตบอกไว้เลยว่าเป็นกิ่งเก่าเราไม่ทราบที่จริงๆสำหรับพระกิ่งพี่นะเปียกทองเดิมๆมาเลยเปียกทองเดิมๆเลยพี่พระกิ่งเก่า นะครับพระกิ่งเก่าแบบนี้เอาแบบว่าเขาเรียกอะไรเอาแบบว่าราคาที่สามารถแบบว่าจับต้องได้นะและอุดด้านซ้ายมือนะเนี่ยเห็นไหมเห็นหน้าหันหน้าไปอย่างนี้นะอุดด้านซ้ายพี่นับซ้ายมือที่ผมส่องเนี่ยอันนี้มือขวาที่ส่องนับมือซ้ายเนี่ยอุดด้านซ้ายมือนะครับแล้วเป็นกิ่งเก่าไม่ใช่กิ่งใหม่นะ ไม่ได้กิ่งแกล้งเก่านะนี่กิ่งเก่าจริง300นะพระกิ่ง นะพระกิ่ง300ต่อด้วยพระกิ่งองค์นี้เลยนะครับต่อด้วยพระกิ่งองค์นี้เลยพี่ดูรอยตอกเนี่ย นะพระกิ่ง โอ้นี่สวยมาก พระกิ่งองค์นี้นะเป็นของหลวงพ่ออะไรเป็นพระกิ่งมหาลาภ นะครับมหาลาภหลวงพ่อเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ วัดประดู่ชิมพี มหาลาภวัดประดู่ชิมพี นะครับหลวงปู่โต๊ะดิพี่นะครับนะนี่เขาเขียนตรงนี้ในปู่โต๊ะเนี่ยเห็นไหมอ่านได้เลยเนี่ย นะน่าจะอ่านออกเนี่ยไหมเนี่ยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเห็นเลยเนี่ยจะๆเลยเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็ตอกไว้เนี่ย หลวงปู่โต๊ะนะครับนะหูเดิมๆพี่สวยมาก400 บาทนะครับ400 บาทนะครับอย่าพลาดนะนะครับอย่าพลาดนะไม่มีอีกแล้วแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นคะแนน นะครับสมเด็จคะแนนเนื้อสวยพี่แววเนื้อหนึ่งเลยนะครับนะแค่หาที่อย่างเดียวพี่ด้านหลังเป็นตัวยันแบบเนี้ย สมเด็จคะแนน300 บาท นะครับสมเด็จคะแนนนะพี่นะ300 บาท เหรียญ สำหรับเหรียญนะครับนะนี่เป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยอะพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยหูดูดิ ดูผิวดูพันเนี่ย นี่ดูผิวดูหลวงพ่อกวยเนี่ย นะผิวพรรณเขาเดิมมากนะครับนะผิวพรรณเดิมมากๆเลยพี่ ดูด้านหลังนี่นะเป็นหนุมานเชิญธง นะครับเป็นหนุมานเชิญธงพี่ปี21เอาไป400นะครับ400 บาทเนื้ออาปาก้าพี่400 บาทนะครับองค์นี้พี่นะหลวงพ่อกวย400รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับนะมีค่าแบบเนี้ย พิมพ์ใหญ่วัดระฆังหรือเปล่านะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังหรือจะเป็นอันนี้มันเป็นจ้ำคาบน้ำมันตังอิ้วนะ นะครับนะหรือเป็นคาบกรุ หรือจะเป็นกุเก่าบางขุนพรหมอ้าวไม่แน่อ่ะ ไม่แน่ผมว่าอาจจะเป็นกุเก่าบางขุนพรหมหรือเปล่า เนี่ยเป็นคาบขึ้นมา เขาว่ากุเก่านี่เขาตกกันขึ้นมาก่อนนะครับนะพระมันก็จะสะอาดเอี่ยมหน่อยนะครับนะไม่เหมือนกุใหม่ที่แตกมาแล้วจะเป็นคราบกุ เนี่ยดูคราบดิผมว่าใช่อยู่ อันนี้เป็นกุเก่านะครับนะกุเก่าบางขุนพรหม ดูเนื้อปึ๊กเลยอะ เนื้อไม่ใช่ทั่วไปพี่ นะแล้วการลงกุแม่พระมันก็จะมีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับนะมีความชื้นมีนู่นมีนี่แม้แต่พิมพ์พระสวยมากนะครับพิมพ์พระสวยมากไม่ใช่พระทั่วๆไปพี่ดูความหนึกนุ่มดิ ไม่มีกระด้างพี่เนื้อองค์นี้นะหนึกเลยส่องไปแล้วหนึกเลยไหม ส่องไปแล้วหนึกเลยถ้าพี่ๆมีความรู้เบสิกเกี่ยวกับพระสมเด็จนิดนึงจะรู้ว่าองค์นี้แม่งหนึกเลย จี้ไปเนี่ยแบบปึ๊กเลยพี่ องค์นี้หมายเลข6ขอ400แล้วกันนะครับนะหมายเลข6ขอ400 บาทพี่นะครับอันนี้ใครไวใครได้นะผมเพิ่งได้มาพี่นะครับนำเสนอให้พวกพี่ได้ดูกันก่อนเลยนะครับหมายเลข6เอา400 บาท นะครับหมายเลข6 400 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใครสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ